สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันนุจนาชูนำชัยค่ะ
ดิฉันนางสาวอาชริยามดิศรค่ะ
พวกเรากลุ่ม
พวกเรากลุ่ม
Awake
เวก ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะอัจฉริยา
วันนี้เราก็จะมานำเสนอกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เรื่องประวัติวิวัฒนาการ ของโทรศัพท์บ้านนะคะ
ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะเรื่องนี้
ค่ะมันน่าสนใจมากๆงั้นเราไป ชมกันเลย วู้ฮู้สักครู่นะคะเดี๋ยวขอแคปหน้าจอก่อน มาค่อนข้างที่จะ โอเคค่ะ ค่ะแล้วเราก็รอสักครู่นะคะ
สักครู่เดียว กำลังค่ะ
ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ อันนี้ชื่อพวกเราโอเคค่ะ อันนี้คือที่ปรึกษาของพวกเราเองค่ะต้องขอบคุณจริง ค่ะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องประวัติของโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์ได้ถูกคิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นในปีพ.ศ. 2419 นะคะประดิษฐ์โดยนักประดิษฐ์ชื่ออเล็กซานเดอร์ แกรแฮมเบลนะคะอันนี้คือหน้าตาของเขา
อืม เก่งจริงนะคะ
เจ๋งค่ะ โอเคหลักการของโทรศัพท์ของอเล็กซานเดอร์ก็ประดิษฐ์ก็คือมีตัวส่งและก็ตัวรับนะคะอันนี้คือ การส่ง
ตัวส่งตัวรับ
ใช่ค่ะ
มีการส่งสัญญาณ
โครงสร้างของโทรศัพท์นะคะก็จะมีโครงสร้างเหมือนลำโพงในปัจจุบันก็คือมีแผ่นไดอะแกรมนะคะติดอยู่กับขดลวดซึ่งวางอยู่ใกล้ๆแม่เหล็ก ถาวรเมื่อมีเสียงมากระทบแผ่นไดอะแกรมนะคะจะทำให้ได้ยิน แต่อย่างไรก็ตามกระแสไฟที่เกิดขึ้นจากตัวส่งนี้ค่ะมันมีขนาดเล็กมากๆนะคะคุณจิน่า
อืมเล็กจริง
ถ้าหากใช้สายส่งยาวมากค่ะจะไม่สามารถได้ยินเสียงของผู้ที่ส่งมาค่ะวิธีของอเล็กซานเดอร์แกรแฮมเบลจึงไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ค่ะแต่ก็เป็นเครื่องต้นแบบที่ทำให้มีการพัฒนาขึ้นมา
พัฒนาต่อ
ค่ะต่อมาในปี 2420 นะคะโทมัส เอ รี อีดิสันนะคะได้ประดิษฐ์ตัวส่งขึ้นมาใหม่ค่ะ ซึ่งทำให้สามารถส่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมซึ่งตัวที่อีดิสันประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะมีชื่อว่าคาร์บอนค่ะทรานสมิตเตอร์ คาร์บอนทรานสมิตเตอร์ให้กระแสไฟฟ้าออกมาแรงมากนะคะ แรงมากค่ะคุณจนะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะเป็น รูป ส่ง
โอเคไปเลยค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ผ่านไหม
ไปนะคะต่อไปเป็นเรื่องวิวัฒนาการของโทรศัพท์ค่ะ
เราก็อยากรู้นะคะว่าเป็นยังไง
คุณอัจฉริยารู้ไหมคะว่าวิวัฒนาการของโทรศัพท์มันเป็นมายังไงคะ
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะค่ะแล้วคุณนึกน่ารู้ไหมคะ
อืม ก็ดิฉันก็พอรู้อยู่บ้างค่ะศึกษามาเอา
ช่วยบอกดิฉันได้ไหมคะ
ก็ มันจะเป็นตามนี้เลยอะค่ะ ก็คือสมัยโบราณนะคะ มนุษย์เราเนี่ยจะใช้ สิ่งธรรมชาติอะค่ะเป็นการสื่อสารแบบง่ายๆอย่างเช่นแบบใช้นกพิราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้แสงเสียงเอา
มันก็นาน
พอ เออมันก็นานนะคะอัจฉริยะว่าไหมคะ
ถ้าว่านะคะ
นี่ไงคะเขาถึงได้มาแบบ ที่เขาบอกว่า อะไรนะ บอกว่า เออใช้นกพิราบคือมันจะแบบระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะอะไรอะ
แบบ
ตาย
ตายค่ะอาจจะบินหนีไปอะไรแบบนี้
เออโดนอะไร อืมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณอัจฉริยาคิดว่ามันจะเป็นยังไงคะ
คิดแบบนั้นแหละค่ะ
มันก็จะไม่ถึงใช่ไหมคะ
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ใช่ สารมันจะไม่ถึงแล้วพอต่อมาที่เขาเรียกว่า เป็นยุคแห่งความเจริญค่ะโลกาภิวัตน์นะคะ มนุษย์ได้นำเอาเทคโนโลยีค่ะมาประยุกต์ในการสื่อสารทำให้การสื่อสารในปัจจุบันนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบชัดเจนนะคะโอเคค่ะไป
ค่ะ
ระบบสื่อสาร ที่ได้รับความทั่วไปที่ได้รับความนิยมนะคะก็คือโทรศัพท์ค่ะเพราะโทรศัพท์สามารถโต้ตอบได้ทันทีค่ะ
โอเคนะคะ
อืม
จะตอบได้เลย
แบบสะดวกอะไรเงี้ยค่ะต่อไปเมื่อกี้เราวิวัฒนาการของโทรศัพท์ใช่ไหมคะ โอเคตอนนี้เรามาอะไรคะ
วิวัฒนาการโทรศัพท์ในประเทศไทยค่ะ
โอเคค่ะในประเทศไทยนะคะได้นำเอาโทรศัพท์มาใช้เป็นครั้งแรกเมื่อปีพศ 2424นะคะตรงกับรัชกาลอะไรคะ
รัชกาลที่ห้าค่ะ
ใช่ค่ะได้ส่ง โดยกลาโหมนะคะได้สั่งค่ะเข้ามาใช้ได้สั่งเข้ามาใช้งานในกิจการเพื่อความมั่นคงของชาติค่ะ แล้วพอต่อมาเรื่อยๆนะคะในปี2429ค่ะโทรศัพท์มันเจริญขึ้นมากค่ะจึงทำให้อะไรอะคะ
โอ้ จึงทำให้ เลขหมายและบุคลากรนะคะเพิ่มมากขึ้น ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ยุ่งยากในการบริหารงานของกรมกลาโหมอะค่ะใช่ก็เลย
อืม
เขาจึงโอนกิจการโทรศัพท์เนี้ยไปให้ อยู่ในการดูแลของกรมไปรษณีย์โทรเลขค่ะ
อืม
ต่อมาพศ 2450 นะคะ กรมไปรษณีย์โทรเลขนะคะ ได้สั่งโทรศัพท์ระบบ common
คอมมอนแบตเตอรี่ค่ะ
แบตเตอรี่ เข้ามาใช้นะคะ เพื่อให้สะดวกและประหยัดมากกว่าระบบก่อนหน้านั้นที่ใช้ก็คือระบบแมกนีโต
ค่ะโอ้
ต่อไปค่ะ พศ 2479 ค่ะ กรมไปรษณีย์โทรเลขได้สั่งซื้อชุมสายระบบ Step by Step มาค่ะ ซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ สามารถหมุนเลขถึงกันโดยตรงได้เลยค่ะ ไม่ต้องผ่านพนักงานต่อสายหรืออะไรนะคะ
โอ้ดีอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉันว่ามันสะดวกขึ้นนะคะ สะดวกขึ้นเรื่อยๆต่อไปพศ
เริ่มพัฒนา
2497 ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากโทรศัพท์เนี้ยมันเจริญก้าวหน้าขึ้นมากอะค่ะ ประชาชนก็แบบนิยมใช้แพร่หลายขึ้นมากใช่ไหมคะทำให้แบบกิจการมันโตขึ้นใหญ่ขึ้นก็เลยบริหารงานลำบาก
อืม
ก็เลยเกิดเมื่อวันที่ 4 อะค่ะ กุมภาพันธ์ พศ 2497 เนี่ยค่ะ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติตั้งองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยขึ้นมาค่ะ
อืม
ได้ด้วยก็เขาจะแยกแบบเขาจะแยกกองช่างโทรศัพท์กรมไปรษณีย์โทรเลขมาตั้งเป็นองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยขึ้นค่ะ ฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมจนถึงปัจจุบันค่ะ
โอ้
ต่อไปเรามาดูพศในพศในปี 2517 นะคะ การโทรศัพท์ก็สั่งซื้อชุมสายโทรศัพท์ระบบ crossbar มาใช้งานระบบมาใช้งานนะคะหน่อยค่ะ
ค่ะ
ระบบ crossbar เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ เหมือนระบบ step by step ที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้ค่ะ ที่ผ่านมาไม่นานมา
ใช่ค่ะ
ได้ก็คือระบบอัตโนมัติอะค่ะ แต่จะทันสมัยกว่าระบบ step by step เมื่อกี้ค่ะ
อืม
ทำงานได้เร็วกว่าค่ะ แล้วมันจะมีขนาดเล็กเนี่ยสะดวกอะค่ะ
อืมเริ่มทันสมัยขึ้นแล้วนะคะเนี่ย
โอเค ต่อไปนะคะ ต่อมาค่ะ พศ 2526 ค่ะเยอะนะคะเยอะเยอะค่ะ
วู้ฮู้ เยอะ <laughs> พัฒนาเยอะเลย
พัฒนาเยอะ ในปี 2526 เนี้ยค่ะ องค์การโทรศัพท์ได้นำระบบชุมสาย SPC มาใช้งานนะคะ ระบบ SPC มันจะเป็นระบบ ควบคุมการทำงานโดยด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ควบคุมการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ทำงานได้รวดเร็ว และ ขนาดเล็กมันจะกินไฟน้อยอะค่ะ แล้วก็นอกจากกินไฟน้อยยัง ให้บริการเสริมด้านอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ ระบบนี้ดีทีเดียวค่ะคุณอัจฉริยาว่าไหมคะ
อืม ก็คงจะเป็นแบบนั้นนะคะ
น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจมากค่ะ
ส่วนพอมาถึง ยุคปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ชุมสายโทรศัพท์ที่ติดตั้งใหม่ๆนะคะ จะเป็น SPC ทั้งหมดเลยก็คือระบบเมื่อกี้ที่ได้อธิบายไปให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ระบบมัน ก็ใช่ก็จะเป็นระบบหมดเลย
ยกเลิกใช่ไหมคะ
ระบบอื่นเลิกผลิตแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ระบบอื่นก็เลิกผลิตไปแล้วค่ะเพราะว่าจะเป็น ระบบ SPC หมดเลยนะคะ ประเทศไทยเราก็กำลังเร่งการติดตั้งโทรศัพท์ เพื่อให้พอใช้กับประชาชนอยู่ค่ะ
มันดีจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นชุมสายโทรศัพท์นะคะชุมสายโทรศัพท์เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อหมายเลขต่างๆนะคะเข้าด้วยกันซึ่งจะมีทั้งเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติและเชื่อมต่อโดยมีพนักงานต่อสายนะคะ ประเภทก็จะมี
มีสองแบบ
สองแบบนะคะแล้วก็จะมี4ประเภทด้วยกันก็คือหนึ่ง
ตู้สาขาค่ะ ตู้สาขาคืออะไรคะคุณอัจฉริยารู้ไหมคะ
อ๋อ ตู้สาย ก็ไม่รู้ไม่ค่อยรู้อะค่ะคุณนุจนาถพอจะอธิบายให้ดิฉันฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ชุมสายโทรศัพท์ขนาดเล็กเหมาะสำหรับใช้ในบ้านนะคะ สำหรับใช้ในแฟลตโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาโอเคค่ะนะคะต่อไปนะคะอันที่สอง ชุมสายท้องถิ่นค่ะเป็นชุมสายโทรศัพท์ที่องค์การโทรศัพท์ให้บริการอยู่ในปัจจุบันเป็นชุมสายที่เชื่อมต่อกับผู้เช่าโดยตรงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นหลายชนิดนะคะ แบ่งได้เป็น3ชนิดค่ะด้วยกัน
ใช่
1ชุมสายถาวร2ชุมสายเคลื่อนที่3ชุมสายรีโมทนะคะ
สามนะคะชุมสายต่อผ่านค่ะชุมสายต่อผ่านเป็นชุมสายที่ไม่ได้ต่อเข้ากับผู้เช่าโดยตรงแต่ทำหน้าที่เชื่อมชุมสายกับชุมสายเข้าด้วยกันชุมสายต่อผ่านแบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือ1ชุมสายต่อผ่านท้องถิ่นนะคะชุมสาย ต่อผ่านท้องถิ่นเป็นชุมสายที่ เชื่อมชุมสายท้องถิ่นเข้าด้วยกันนะคะซึ่งเป็นชุมสายท้องถิ่นที่อยู่ในเขตรหัสทางไกลเดียวกันด้วย 2นะคะ ชุมสายต่อผ่านทางไกลค่ะ ชุมสายต่อผ่านทางไกลก็จะเป็นชุมสายที่ต่อผ่านที่เชื่อมชุมสายต่อผ่านท้องถิ่นนะคะ เข้าด้วย กันอีกชั้นหนึ่ง นั่นคือจะต้องหมุนรหัสทางไกลนะคะ จึงจะสามารถติดต่อหรือผ่านชุมสายนี้ไปได้ 4ค่ะ ชุมสายวิทยุโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่แบบรวงผึ้งชุมสาย เหล่านี้นะคะ จะทำให้บริการกับวิทยุโทรศัพท์ทั่วๆไปทำหน้าที่เชื่อมต่อผู้เช่านะคะ วิทยุโทรศัพท์เข้าด้วยกันและเชื่อมต่อโทรศัพท์ธรรมดาทั่วๆไปอีกด้วย
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
ต่อไประบบชุมสายโทรศัพท์อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งกลับไปหน้าเราก่อนค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวแบบ ผู้ชมจะเบื่อการเห็นตัวหนังสืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเห็นหน้าเราสองคนบ้าง
สักครู่นะคะ โอเค
มาแล้วค่ะ ถึง
คิดถึงหน้า
กันหน้าค่าตากัน
ค่าตากัน
รู้สึกเมื่อกี้ดูสไลด์ไปเยอะทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
คงจะปวดตาใช่ไหมล่ะ
ก็แบบให้พักมาดูหน้า
เอาไปดูหน้า
เราสองคนก่อน
ค่ะ
โอเคต่อไปเรื่องอะไรนะ
ระบบชุมสายโทรศัพท์นะคะใช่ไหมคะ คุณ
อืมใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
โอเคไปต่อเลยไหมคะอันนี้แบบพักมาคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่เบื่อกันกลัวจะเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพวกเรากลุ่ม
เว้ย
Awake โอเคค่ะต่อค่ะ
ต่อกันเลยนะคะ ต่อไปเมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้นะคะเป็นระบบชุมสายโทรศัพท์ค่ะ ระบบชุมสายโทรศัพท์นะคะ อืม อดีตตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันค่ะมีผู้ผลิตคิดค้นขึ้นมาใช้มากมายนะคะจะแบ่งเป็นระบบใหญ่ๆก็มีดังนี้ค่ะหนึ่ง นี่คือหัวข้อที่หนึ่งนะคะระบบชุมสายโทรศัพท์ แบ่งใช้งานได้สองระบบค่ะก็จะมีระบบ แมนนวลกับระบบอัตโนมัตินะคะ
ใช่ค่ะ
ระบบแมนนวลก็คือสามารถไม่สามารถทำงานด้วยตนเองได้ค่ะต้องมีพนักงานคอยต่อสายคอยเชื่อมต่อค่ะระหว่างหมายเลข
อืม
ส่วนระบบอัตโนมัตินะคะก็จะแบบอัตโนมัติค่ะช่วยตัวเองได้แบบว่า
ค่ะ
ช่วยค่ะช่วยตัวเองแบบว่า
อ๋อ
ทางงานนะคะเชื่อมต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่แบบอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
โอเคค่ะต่อไปค่ะข้อที่สองค่ะ ระบบ ชุมสายโทรศัพท์แบ่งตามลักษณะการทำงานชุมสาย แบ่งได้6ระบบนะคะ1ระบบแมกนีโต2ระบบ common battery 3ระบบ step by step ค่ะ
เดี๋ยว
4ระบบ crossbar 5ระบบอิเล็กทรอนิกส์6ระบบ Steered Program Control ค่ะ
โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเครือข่ายโทรศัพท์นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าผู้ประดิษฐ์คิดค้นก็คืออเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะคะผลิต
ผลิต
ขออภัยค่ะ เมื่อปีคศ 1876 นะคะ เริ่มแรกก็คือเครือข่ายโทรศัพท์ถูกนำมาใช้งานด้วยวิธีการง่ายๆ จากการแปลงเสียงพูดมาเป็นเสียงสัญญาณอนาล็อกนะคะ ส่งผ่านไปยังสายนะคะ
อืม
จากนั้นก็จะแปลงสัญญาณอนาล็อกนี้กลับมาเป็นรูปแบบของเสียงเมื่อถึงปลายทางนะคะ ก็จะเกิดการ กลายเป็นการสื่อสารนะคะคุณนุจนาถ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ค่ะแต่ในปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีเครือข่ายโทรศัพท์ได้มีการพัฒนาด้วยการนำเอาระบบดิจิตอลนะคะ มาใช้งานมากขึ้น ก็ทำให้ มีบริการโทรศัพท์นะคะ ที่เชื่อมต่อบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่าระบบ
เออ อะไรนะ
Voice over Internet
โห
Protocol นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะ เป็นระบบที่ใช้สัญญาณข้อมูลเสียงมาบรรจุลงในรูปแบบของแพ็กเกจนะคะ และส่งไปยังอุปกรณ์ที่เรียกว่าอะไรนะคะ คุณจนา
เรียกว่าเราเตอร์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ การสื่อสาร
ฉันเด้อ
<laughs> การสื่อสารด้วยระบบนี้นะคะ ส่งผลให้สามารถลดต้นทุนในด้านของการสื่อสารระหว่างประเทศได้จำนวนมากค่ะ
อืม
จึงพบว่ามีหลายหน่วยงานในปัจจุบันที่นำเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้อะเนาะเพิ่มขึ้น
อืมมันดีอ่ะใครจะไม่ใช้อ่ะอัจฉริยา
ก็มันดี ใช่ค่ะนุจนาแต่ข้อเสีย
แต่ข้อเสียมันก็มีใช่ปะ
ใช่ค่ะ ข้อเสีย
ข้อเสียมีอะไรอ่ะ
เราก็จะบอกกันนะคะ ข้อเสียก็คือความสามารถในการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ค่ะ
จะบอก
เนื่องจากแพ็กเกจข้อมูลที่ส่งจากต้นทางไปยังปลายทางนะคะ จะต้องผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ มีจำนวนเครือข่ายอยู่มากมายมหาศาลเลยค่ะแบบเยอะมากจึงทำให้การสื่อสารระหว่างการอาจจะล่าช้าหรือ
อืม
delay กันได้
อ๋อที่เราแบบ
Skype กันเลย
เออคลอคลอกันแล้วแบบ
ใช่ช้า
หน้าฉันค้างแล้ว <laughs> ใช่ไหมคะแล้วคนอัจฉริยาแบบเจอหน้าฉันค้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
แบบ delay แบบพูดไปตั้งนานแล้วคุณ
เพิ่งจะได้ยิน
อัจฉริยาเพิ่งจะตอบอะไรอย่างเงี้ย
นี่
โอเคค่ะ
คือข้อเสียนะคะ ค่ะนี่เป็นคำถามในห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามกันในชั่วโมงนะคะ
ค่ะถามเพื่อนๆในชั้นเรียนในชั่วโมงอะค่ะ
คุณผู้ชมก็ดูไว้ได้นะคะ ถ้าอยากจะตอบมา
ตอบ
โทรมาได้ค่ะ
ตอบกันเล่นก็ได้ค่ะแบบข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
พิมพ์มาไว้
ความเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอบก็ได้นะคะแบบเป็นความรู้อะค่ะ
ค่ะเพื่อความรู้ค่ะ
ศึกษา
นี่ก็คือแหล่งอ้างอิงที่เราเอามานะคะ ค่ะ
โทรศัพท์สีเหลืองน่ารักจัง
ฮัลโหล ค่ะ มาจบรายการกันดีกว่า
อันนี้ก็หมดแล้วอะค่ะ
แล้วก็ present นำเสนอออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับความรู้กันมากเลยทีเดียว
นี่เราก็ตั้งใจหามาสุดแรงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสุดแรงเกิดเลย
ค่ะก็เพื่อนๆน่าจะ โอเคกับการนำเสนอของเราสองคนนะคะนี่แบบเพิ่งครั้งแรกค่ะ อาจจะมีแบบตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอกิจกรรมต่อไปค่ะ
กิจกรรมต่อไปอย่าลืมติดตามนะคะมีมาต่อค่ะใกล้ๆนี้เองค่ะ
โอเคค่ะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
โอเคตอนนี้เราสองคน
ต้อง
นะคะรู้สึกไม่ล้าแล้ว
ปวดหลังจะคอแห้งค่ะคอแห้งเอาไปจิบน้ำขิงก่อนนะคะ
คอแห้ง นะคะ
แล้วก็
โอเค
พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า
วันนี้ กับพวกเรากลุ่ม
กลุ่ม
Awake
Awake ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
บ๊าย